มาต่อกันที่จังหวัดหนองคายค่ะคณะกรรมาธิการเศรษฐกิจการเงินและการคลังพร้อมด้วยคณะกรรมาธิการติดตามการบริหารงบประมาณวุฒิสภาพร้อมคณะได้ศึกษาดูงานด้านเขตเศรษฐกิจพิเศษชายแดนที่จังหวัดหนองคาย คณะกรรมาธิการเศรษฐกิจการเงินและการคลังพร้อมด้วยคณะกรรมาธิการติดตามการบริหารงบประมาณวุฒิสภาคณะอนุกรรมการติดตามการปฏิรูปประเทศด้านเศรษฐกิจและคณะอนุกรรมาธิการติดตามการบริหารงบประมาณกลุ่มภารกิจด้านเศรษฐกิจได้ศึกษาดูงานด้านเขตเศรษฐกิจพิเศษชายแดนนำโดยนายสมศักดิ์โชติรัตนสิริรองประธานคณะกรรมาธิการเศรษฐกิจการเงินและการคลังวุฒิสภาได้เดินทางมาศึกษาดูงานด้านเขตเศรษฐกิจพิเศษที่จังหวัดหนองคายโดยได้รับฟังบรรยายสรุปข้อมูลจากนายณัฐวัฒน์วิริยานภาภรณ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่ห้องประชุมปทุมเทวาภิบาลชั้น 4 ศาลากลางจังหวัดหนองคายก่อนจะลงพื้นที่ศึกษาดูงานที่สถานีรถไฟหนองคายและด่านศุลกากรหนองคาย
สำหรับประเด็นในการศึกษาดูงานครั้งนี้ประกอบไปด้วย การติดตามความคืบหน้าการดำเนินการเขตเศรษฐกิจพิเศษชายแดนในจังหวัดหนองคายค่ะ ติดตามความก้าวหน้าโครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่ระยะที่ 1 และการเร่งรัดการดำเนินโครงการ การก่อสร้างรถไฟทางคู่ระยะที่ 2 ในช่วงขอนแก่นหนองคาย รวมถึงการติดตามโครงการก่อสร้างรถไฟสายใหม่ สายเหนือ อีสาน การติดตามแนวทางการเชื่อมโยงโลจิสติกส์เส้นทางเชื่อมต่อรถไฟลาวจีน ผลการใช้จ่ายงบประมาณรายจ่าย ประจำปีงบประมาณ 2566 ตลอดจนปัญหาอุปสรรค และก็การจัดทำงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2567 ค่ะ
ค่ะนายสมศักดิ์โชติรัตนสิริรองประธานคณะกรรมาธิการเศรษฐกิจการเงินและการคลังวุฒิสภากล่าวว่าการเดินทางมาศึกษาดูงานในครั้งนี้ค่ะเป็นการติดตามดูงานระเบียงเศรษฐกิจภาคที่ได้ประกาศใหม่เป็น4ภาคค่ะในส่วนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือประกอบไปด้วยจังหวัดหนองคายอุดรธานีขอนแก่นนครราชสีมาทั้ง4จังหวัดนี้นะคะมีเป้าหมายในการพัฒนาอุตสาหกรรมชีวภาพและอุตสาหกรรมการเกษตรและการอาหารวันนี้ค่ะได้มีการพูดคุยกับทางจังหวัดหนองคายปรากฏว่ามีประเด็นปัญหาในเรื่องของการดำเนินพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษในพื้นที่ชายแดนนะคะพื้นที่718ไร่ในการดูแลของกรมธนารักษ์ที่มีการเปิดให้สัมปทานแล้ว5ครั้งก็ยังหาผู้ประกอบการไม่ได้พบว่าปัญหาจริงๆก็คือการสร้างโครงสร้างพื้นฐานที่ยังไม่เพียงพอค่ะที่จะจูงใจให้นักลงทุนเนี่ยเข้ามาโดยเฉพาะถนนที่เชื่อมต่อกันค่ะที่มีการเสนอให้กรมทางหลวงชนบทเนี่ยสร้างถนนเชื่อมต่อระหว่างพื้นที่เขตพัฒนาเศรษฐกิจกับรถไฟสถานีรถไฟนาทาซึ่งระยะทางประมาณ23กิโลเมตรค่ะวงเงิน 3,000 ล้านบาทเศษจำเป็นจะต้องเร่งดำเนินการค่ะ